วิธีการใช้ตะเกียบ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวญี่ปุ่นนั้นมักใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหารเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ตะเกียบนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของชาวญี่ปุ่นและทั่วโลกที่จะได้รู้กัน การใช้ตะเกียบนั้นต้องมีแรงดันของมือทั้งสองข้างที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดทำผิดพลาดอาจทำให้ตะเกียบเสียหายได้ เราลองให้ชาวญี่ปุ่นนั้นลองดึงตะเกียบดู
อืม
ผลปรากฏว่าดึงได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่
อะเจอ
ถ้าเกิดคุณเป็นชาวต่างชาติอาจจะเจ็บแขนหรือบาดเจ็บได้
อ๋อโอ้ยแขนหัก
หรืออาจทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
อ้าวอ้าวแตกเลย
การจะใช้ตะเกียบและดึงตะเกียบนั้นเป็นเรื่องที่ยาก
ติดอ่ะอะไรเนี่ย
ต้องใช้การฝึกฝนอย่างหนัก
โอ้ย
จนสามารถดึงตะเกียบได้อย่างง่ายดาย
เหงื่อออกแล้วโอ้ยเหนื่อย โอ้โอ้โอ้ได้เลยเหรอ
การดึงตะเกียบ
อืม ฮ่า
ดึงตะเกียบแบบหลอก
โอ้
ดึงตะเกียบแบบบังเอิญ
โอ้ยตายตาย เผื่อดึงได้อ่ะโอ้ย จ๊ะ
ดึงแบบคาราเต้ ดึงแบบไดนาไมต์
โชเดะ
ดึงแบบด้วยความรัก
อืม
ดึงแบบสามัคคีทั่วโลกแม่งเลย การคีบตะเกียบ บางคนการคีบตะเกียบแบบธรรมดา
คีบ ธรรมดาเขียนงี้แหละ เออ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 
แต่บางคนอาจจะคีบตะเกียบไม่เป็นเลยใช้วิธีแบบใหม่โดยการใช้ตะเกียบสองข้างนั้น
เออเอา นี่ดูนะ เออนี่
และหั่นเป็นสเต็กแม่งเลยเขาเรียกว่าการคีบตะเกียบแบบสเต็ก
อืมสเต็กแม่งเลย อืมนี่แหละ
คีบแบบนักยกดัมเบล คีบแบบออกกำลังกาย
ชืบ
คีบแบบฟูจิ หรือถ้าเกิดคุณขี้เกียจมากนักก็เอาสองอันมาประกบคู่กัน
อืม ใช่ คีบแบบขี้เกียจ
เป็นตะเกียบคู่แม่งเลย หรือคีบแบบแปลกประหลาด หรือจะคีบแบบกาแล็กซี่
โอ้โหกูทำได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห ทำยังไงวะ หรือจะคีบตะเกียบแบบมนุษย์ให้ความเมตตา
โชเดะ
หรือรักแรก ยังไงก็แล้วแต่
โอ้ย น่ากินทุกอันเลย
การคีบนั้นเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่น่าหลงใหล
อืมลูกชิ้นปิ้งของเจ๊หมาน
และชาวต่างชาตินั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
อืม นี่กะหล่ำดอง
ต่อจากนี้ไปทางรายการเราจะขอนำเสนอการโฆษณาสินค้าแบบหน้าด้านๆ
ของป้าหมาน ฮะโฆษณาเหรอ
ซึ่งทางรายการเราขอจะยืดให้ท่านได้สั่งซื้อหนังสือรวมทั้งหมดหกเล่มของวัฒนธรรมญี่ปุ่นไว้ในเซตเดียวกัน ซื้อซะ